สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู รถด้านในกันครับ ว่ามีรถ ตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นพา ทุกคนมาดูรถโบราณที่จอดอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ
ท่านไหนที่ซื้อบัตรเข้าชมงานสามารถลุ้นรางวัลรถมาสด้า CX-3 ได้ ท่านใดที่ซื้อรถนะคะในงานนี้หรือว่าจองนะคะ เพื่อรอชิงรางวัลนะคะ ก็สามารถลุ้นรางวัลรถนะคะที่สมาคมเราฝากด้วยนะคะในเรื่องของสภาพด้วยนั่นเอง ตอนนี้ค่ะอยู่ที่สมาคมรถแห่งประเทศไทย ไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเพียงแค่เข้ามาร่วมโหวตเมื่อเช้าก็บอกนะคะรถคันไหนจะได้มาใช้ปีเดียวพรุ่งนี้เราจะทราบกันแล้ว วันนี้โหวตวันสุดท้าย สามารถลงคืนนี้นะคะ แต่ว่าวิ่งแรงมากเลยนะ แจกให้สำหรับคนที่แจกให้ 5 รางวัล มีเข็มกลัดจากทางสมาคมของเรามีโลโก้ของรถด้วย อีก 10 รางวัลมาถึง 50 รางวัลนะใครที่เข้ามาโหวตก่อนนะคะเป็นท่านแรกเดี๋ยวแจกไปเลยกับรถนะคะทั้งหมดแล้วก็คะแนนของผู้ที่ชนะนะคะพรุ่งนี้นะคะจะมีผู้บริหารเรานะคะมามอบรางวัลให้เดี๋ยวแจกให้เลยค่ะ5 รางวัลท่านไหนอยากจะได้ไปบ้างคะมาฝากไปเลยรุ่นนี้ใครอยากได้แวะเข้ามาแค่สแกนแล้วลงคะแนนรถเนี่ยฝากให้นะคะ เพื่อทำการนะคะสำหรับคนที่ใส่ OTP นะคะเรียนก่อนเรียบร้อยโหวตเรียบร้อยใส่ OTP แจกรถให้ 5 รางวัล อันนี้ซิ่งมากเลยนะ ถ้าได้ไปแล้วเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ รถแรงรถเร็วนะคะคันนี้ใครที่โหวตก่อนตอนนี้เลยค่ะ ท่านไหนโหวตเรียบร้อยแล้วมารับของที่ระลึกได้เลยนะจ๊ะ เรามีรถมาเลยคันที่สองจะเป็นของใครเอ่ย สแกน QR code ได้เลยจะมีรถ10หมายเลขให้คุณร่วมโหวตด้านหลังคะ ร่วมโหวตได้อีกคันได้ไปแล้วขอบพระคุณค่ะนะคะ ส่วน ผลการโหวตนะคะพรุ่งนี้เราจะมาประกาศกันด้านหน้าบูธกิจกรรมของสมาคมรถแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้รางวัลที่